โอ้โหน่าสงสารจัง ได้ยินปะ สวัสดีครับหมอ
ปีนครับพี่
ฮัลโหล
หมอเล่นไหมครับ ลงแรง
อ๋อ ไม่ไม่ไม่พอดีว่าเล่น ROV อยู่
เฮ้ยหมอหัดเล่น ROV เหรอหมอผมทายไม่ผิดหมอเล่นเมดแน่นอน
ได้
เออว่าแล้ว ผมไม่ถูกหวยวะ เออ
<laughs> โอเคไปแล้วนะ
โอเคโอเคครับผมเจอกันครับหมอ
ค่ะค่ะ
มา
อืมอืมอืม
ก๊อฟว่าไงก๊อฟ
โอ้ยไม่อยากจะพูดอะ
พี่บอกแล้วเริ่มเชื่อพี่ยัง
อืม
เดี๋ยวพูดนะไปไปกัน
อะไรวะ เชื่อพี่ยังคืออะไรวะ
เปล่า
เอ้า พูด
ผมก็ยังงงอยู่นะพี่
เออมัด
เออ
มัดมันพูด
งงต่อไป
พูดงงๆอย่างนี้ประจำไหมปกติ
โอ้ตลอดนะพี่
โอเค ไม่พูดก็ได้
เออ ไม่เดี๋ยวนี้งอนงอนเดี๋ยวนี้2
เฮ้ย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 
ทุ่มไม่ชวนแล้วอ่ะแต่ก่อนนี่คือแบบโอ้โหแชทนี้ยาวกับหางว่าวตอนนี้คือเงียบหายอย่างกับสายลม
เวอร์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 แบบทักไปตอน2
นี่
ทุ่มนะก็จะบอกว่าอุ้ยพี่กินข้าวก่อนพี่ไปนู่นก่อนพี่ไปนี่ก่อน
แล้วมัน
อะไรนะพี่ทำอันนี้อยู่พี่ทำอันนั้นอยู่
อดีต ไม่อันนั้น
พอแบบเออไม่ชวนแล้วเออไม่ชอบว่ะ
ก็ไม่ชอบไงก็ไม่ชอบไงเข้าใจไหมต้องชวน
ที่เมื่อก่อนไม่มีเพื่อนเล่นก็ทำไปเล่นตัวไง
อืม
เราอะ
ใช่คนมันหล่อ ครับแต่พอแบบ
Lawannya yang setim sama kita tadi.
อาจารย์
คนพอเอาเข้าจริงโคตรเหงาเลยอ่ะพอไม่มีใครชวน
Aduh, berisik banget orang.
สมน้ำหน้า
เออนี่ต้องมาปรับทุกข์กับก๊อฟทุกๆตี 4ตี 5คิดดู
หานะ
Berisik banget.
เออ
Sawadee krap.
สวัสดีครับอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวผมเปิดทีมบอกว่าเนี่ยเวรจัด
เขาน่าจะเป็นต่างชาตินะพี่
เออแต่เขารู้แหละ
เขาสวัสดีไป
โยนแล้วโยนผิดเขาเล่นเล่นกับคนไทยบ่อยแหละ
อืม อุ้ยอุ้ย
ปาระเบิดผิดว่ะเมื่อกี้เสียฟรีเลย ขอเข้มเข้มนะขอเข้มเข้ม ขอแบบมัดที่แบบฝึกฝนมาแล้วอ่ะ อืม
Ah, anjir.
โอ้เชี่ย
โอ้ย แต่งเหมือนเดิมอะ
ยากจังวะ
อืมไม่ใช่แบบวิ่งไปเดินเล่นดูเคาน์เตอร์
กลาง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 
กำลังไปกำลังไป
กลางเดินกลางเดิน
หนูจะทำอะไรก็ได้นี่มันตัวหนู
โอ้ปืนลั่นจังวะ
เฮ้ย
หนูจะไม่ให้มันยิงตายก็ได้
เฮ้ย โอเคโอเคโอเคฟันแตกละ อุ้ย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 เชี่ย
Di mana, Vic?
อะไร
ระเบิดตกตรงแลนเขียว
Di mana?
อยู่บนเนาะคืออะไรวะ
กูคุยกับ มันด้วยเนี่ย
Suara lu pelan banget aja.
คุยกับใครวะเนี่ยชิบหายแล้วอยู่บ้านแดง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 ไปนู่น
มันแดงเหรอ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
นั่นแหละยิงยิงดิมัดมัดมัดยิง
แกมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหแตก
ต้องไม่ฟันอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
หนาว
อู้หูแตกเลยพี่มัด
ยิงดิ มันเปลี่ยนเป็นปืนแน่เลยมัด
ยิงเลย
เฮ้ยนั่นน่ะ
ยิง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 เออยิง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 โอ้ย
อีกตัวนึง
มันเอาไปแล้ว
ทำไมเห็นมัดแล้วลุ้นทุกทีเลยวะ
อ้าว
เฮ้ยแม่ง
Anjir, sini ternyata.
สวย
แล้วปล่อยให้มันวิ่งมาฟันได้ไง
Depan gua.
พี่
Gua kira masih temen.
แม่
ไม่คุยด้วยนะ
โอ้ขี้งอนน่ะ
เล่นกับน้องน้องน้องไม่เห็นบ่นเลย
โอ้
โอ้นี่
อืม
ไม่บ่นตรงไหนนี่ก๊อฟก็บ่นใช่ไหมบอสก๊อฟ
เคยอะ เงียบกิ๊บ
นี่ทำพูดนี่
เราเงียบกริบ
เมื่อกี้ก็บ่นนะก๊อฟมันก็บ่นว่าโอ้โหชิบหายเอ้ย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยตายว่าแล้วเชียว
หน้า
เฮ้ยมัด
อุ้ย
มันมาเพียบเลยมาเพียบเลยมัด
เยอะเยอะเยอะเอเอ มาช่วยหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้โห
อุ้ยลืมยิงลืมยิง
มาใจเย็นพี่ โอเคโอเคสวยแล้ว
ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้า
Wah,
<laughs> ดีแล้วพี่ดีแล้วหลบได้ดีแล้ว
rame dia.
เฮ้ยมันไปขวาแล้วมัด
ตาย
ยิงเลยเข้าไปยิงเลยเดินไปเลยเดินไปเลยวิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เข้าไปยิงเลยมันเลือดน้อยมันเลือดน้อย
Enak.
วิ่งไปยิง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 สวยอีกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อื้อหือ
ได้
ถ้าเข้าทีละคนเนี่ยพี่มัดเก็บหมดแล้วจริง
อืม
<laughs>
ดูดิเก็บไปสี่แล้วอ่ะ
โอ้โหชมมัดอย่างนี้เหลืองนะเนี่ยเหลืองนะเนี่ย
อืม เหลืองดิ
เหรอ
แต่ตาต่อไปก็เล่นไม่ออก
เออมันชอบจะตาย ไอ้หยาบระเบิดสตันโคตร
รู้ดี
โอ้กลาง
เกลียดเลย
จริงๆ
Elah,
อุ้ย
พี่มัดเดินเข้าไปดิเดินเข้าไปดิ
เฮ้ยอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์
ไปทำไมนะ
ganggu banget.
บนเอบนเอเออพูดตามพูดตาม
ไปตายกันทำไมวะ
เฮ้ยมันยากว่ะ
ผมไม่อยากคุยด้วยนะ
เดินเข้าไปดิเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย
ยิงมัน
ยิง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 
เออเดินก็ได้วะ
เออนั่นแหละ
Ya.
ตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยแล้วก็ตาย
Buat kolong.
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
ต้องมาเอกันแล้วนะ
ทำไมมันมาเอเยอะจังวะแบบ
มันวางระเบิดไว้เข้าใจ
มันมาเกินไปอ่ะ เฮ้ยมันเกินไปว่ะตีนี้
โอ้โห
ยิงไม่เข้า
เอ้ยพี่เข้มหนูมีกระเป๋าใหม่เห็นกระเป๋าใหม่หรือยัง
ยังซื้อมาเท่าไหร่ ที่สยามพารากอน
เป่าใจเกเร
20 เหรียญ
20 เหรียญนะเอ้ยเรืองแสงด้วยว่ะ ธรรมดาที่ไหน
ใช่เหรอ
ก็มันไอ้นี่ไงมันกระพริบกระพริบไง
ไหนกัน
อ๋อกระเป๋า20 บาทไอ้กระเป๋าของโจ๊กเกอร์ไหม <laughs> สวยนะ น่ะ
Gila langsung mati.
อื ม
ถ้ากระพริบกระพริบมันเสียตังค์ไง20 บาทเดี๋ยว20 บาทหรือ20 เหรียญ
10 เหรียญ
น่ารักน่ารักสวยสวย
เหรียญอยู่พอดี
แฟชั่นเดี๋ยวนี้หัดมีแฟชั่น เฮ้ยมันอยู่อุโมงค์
เดี๋ยวรอตัวที่ถูกใจ
บน
บนเอบนเอบนเอ
บนเอบนเอ
กันอีกแล้วเหรอ
มันมาที่เดิมเลยว่ะ
โอ้โห สองสามตัว
เกินไปเปล่าวะ
อยู่บนอยู่บน
พี่เฟรมตามมาพี่เฟรมตามมาพี่เฟรมตามมา
ไปดิไปดิเฮ้ยมันมาเพียบเลยอะ
วิสไนปะ
มัดมัดระวังด้วย
เข้าเลยพี่เฟรม
โอ้ เก็บแล้วจังหวะนี้ต้องเก็บแล้วพี่เฟรม ว้า เลยวิ่งไปทางอุโมงค์
ไม่น่านึกว่าสไน
ไปซ้ายมือตรงนั้น
เออ
นึกว่าสไนว่ะไม่เป็นไรมันใช้
ฝั่งซ้าย
M9
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโดดมาว่ะ
ยิงมัน ยิงเลย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
โอ้ยนิดเดียว
ใช่เหรอ
นิดเดียวนิดเดียว <sighs> วันนี้ทำอย่างพี่มัดไม่ได้ปะ
เกมไหนบอกว่าจะมาวันไหนไหนบอกว่าจะมาแบบ
ก็นี่ยังไม่จบเกมยังไม่จบเกมมัดอย่าเพิ่งนับศพทหาร
มาเล่นด้วยละ
สงครามยังไม่จบ
อ๋อ
ไม่มีทหารเลย
อ้าวแล้วนี่เป็นใครวะตำรวจเหรอ
หมา
จำ
แมว
หมามัดนั่นแหละ
วางแม่งเลยเพื่อน
เพื่อนไปไหนกันอะ ไปบีเหรอ
บีจ้ะมาเลย
มันอยู่เอเพียบเลย
มาประจำที่
มันไปบีแล้วนะพี่ไอ้แลนเขียวแลนเขียวเดินโอ้ย
ตายไหม
อื้อหือ
ตายแหละไม่น่าพูด
ตายพี่ผมตายผมตาย
เปิดเสียงดีกว่า
หลังหลังหลังมาหลังมา หลังหลังพี่อะ อยู่ตรงกลางอะดูตรงกลางไว้กลางมาแล้วยิง อื้อหือ
บอกพี่ไหน
ดูก็รู้ว่าไม่ได้คุมปืนเลย
พี่เฟรมหรือพี่อะไร
อยู่ตรงกลางครับพี่ พี่มัดพี่มัด
อืม แต่เราก็แบบหันหลังเมื่อกี้
เพราะว่ามันกี้มันเข้ากลางสองอะพี่เข้ากลางเร็ว
อืม
ตรงๆป่ะตกใจมากแบบปิดไมค์ไปแล้วทีเนี้ยเสียงน้องแบบดังขึ้นมาเลยอะ
อืมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
จริงๆไม่คว
<laughs>
อย่าตายดิอย่าตายก่อนดิ
รปิด ไม่ควรปิดไมค์นะ
ไม่ใช่
อยู่บีมี อยู่ตรงกลางอะ
บีมหายไปเลยไม่เจอ
อยู่ตรงกลางครับพี่
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคแตกครับ
มันโดดมาแล้วมันโดดมากลางกลางเร็ว
โอเคครับพี่ปล่อยแม่งมาเลย โอเค เพื่อนเก็บมาแล้วมั้งหนิ โอเคเลย
โอ้โหเฝ้าหลังพอดีเลยเจอ เสียงแบบ
สวยพี่
ขี่ม้ากอบแกบกอบแกบเลย
อืม
โอ้โหทำไมพี่โลวะ โอ้ เศร้า ขอวางระเบิดดีกว่าจะได้ไม่โหลกำ แย่งเหรอ
เพื่อนแย่งไปแล้ว
ไม่เป็นไรแย่งใครแย่งได้แต่ถ้าแย่งผู้หญิงนี่แบบพี่ไม่ได้หยอกหยอก
ไอ้ไอ้ไอ้ <laughs>
แต่ส่วนมาก
โดนแย่ง
อะไรนะ
โดนแย่ง
เด็กพี่เฟรมเขาก็
โดนแย่ง
ไม่มีใครแย่งเขาไปเอง
กรรม
ใช่ปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนแย่งดิเฮ้ยพูดให้มันดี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 
เขาแย่งหรือว่าเขา สมยอม
ไอ้ยาอย่าพูดให้เจ็บได้ไหมอ่ะทำมาเดี๋ยวมัดจะเจอ
แซวแรงจัด
พี่จะได้แบบ
แต่ เฮ้ยมันมาซ้ายมันมาซ้ายนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูนู่นดีกว่า
โอ้ยหลังหลังในอุโมงค์บนบ้านบนบ้านด้วย
โอเค บนเอบนเอ
บนบ้านมีตังนะ
แป๊บนึง
หายใจหายใจ
ไหวอยู่ไหวอยู่
สุดๆอีก
เอ้า
อื้อหือ
ตัวนึง
พี่เฟรมอยู่ตรงนั้นแหละ สามแยก
พี่เฟรม อยู่ในกำมือพี่แล้วนะ หายใจ
โอ้โห
โอ้อุ๊ยไม่ทันละ
ทันไหมวะ
ไม่ทันไม่ทัน
เย้
ไม่ทัน
อุ้ยกระโดดเลยว่ะ
งาฮะ เสียงพี่เฟรมเบามาก
เออทำไมเสียงเบาวะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้พี่เพชรโอกับน้องแฟงเขาเลิกเร็วเหรอ
เสียงหลอดทันที
อืมเลิกเร็วพอเลิกปุ๊บพี่ก็ไปเลย
เขาก็เลิกเร็วอยู่แล้ว
ใช่ใช่มันพี่เล่นคนเดียวตาย
โอ้โหไม่ต้องถ้าพูดอย่างนี้ไม่ต้องพูดหรอก
<laughs> ฮัลโหลได้ยินว่าเดี๋ยวค่อยไปรีเครื่องก่อนนะเดี๋ยวมา
ได้ได้ครับ
น่าจะใช้งานหนักจัดจัด หรือว่า เปิดทั้งทีมวะ มันอยู่ไหนวะไอ้ก๊อฟได้ยินไหม
ได้ยินครับพี่เหมือนที่อยู่แลนเหลือง
โอเคโอเค มัดฟัง
สแกนอยู่อะ
วาง
วางวางไงอะเนี่ยเดี๋ยวฟังให้
ระวังหลังด้วยระวังหลังด้วยดูหลังด้วย กลางกลางมา
ไหนว่าแลนเหลืองไม่เห็นมีเลย ดูให้ดีนะเลื่อนรถอะไรบอกด้วย
ดูหลังไว้ด้วยนะพี่เฟรม
ดูอยู่ดูอยู่ มาแล้วมาแล้ว
อุ๊ยหลังไหนบอกดูอยู่
อืม
ก็มันไม่ใช่หลังอะมันอยู่ด้านหน้าพี่อะนั่นอะ
โอเค
ไม่เป็นไรพี่เก็บให้ละ
เอ
เฮ้ย ในที่สุด
อ่า
ก็ชนะสักทีครั้งแรก
โอ้โห
แต่ว่ารีเจน7,000แล้วอะ พี่จะไปทำอะไรดี
ผมจะ 8,000แล้วพี่
กรรมโดนขิงแล้ว เดี๋ยว รีเครื่องแป๊บนะ ไม่รู้เสียงเบาเสียงเบาจริงใช่ไหมฮัลโหล
ได้ครับได้ ผมได้ยินชัดนะ
ตอนเนี้ยปกติแต่ตอนที่เข้าเกมอ่ะมันเบามากๆแต่เสียงน้องชัดมาก
เอ้า อ๋อ เมื่อกี้เปลี่ยนจากทีมเป็นเพื่อนอ่ะเออ ก็เลยมันเลยดังขึ้นมาไม่รู้เหมือนกันเกี่ยวไหม
ไม่น่าเกี่ยวนะพี่
เออแต่เมื่อกี้เปลี่ยนเป็นทีมเป็นเพื่อน
งั้นช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรี
เสียงน้องดังเกินไปมั้ง
อ๋อก็เลย
ได้เหรอ
คือน้องเขาผิดว่างั้น
เกี่ยวเหรอผมก็ทำอย่างนี้ปกตินะ
พูดเบาๆดิ ก็พูดเบาๆขึ้นรีเจนเหรอ
อีกตาหนึ่งขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ
ใช่
เฮ้ยทำได้ไงวะ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ตอนนั้นยังเป็นเด็ก
จริงเปล่าก็ไม่รู้
เด็กกระโปรงแบบเด็กน้อยอยู่เลย ตอนนี้
น้องแบกไง
เฮ้ยพี่ก็เคยแบกมาร์ทพี่ก็เคยแบกอืมทำลืมบุญคุณอาจารย์คนนี้เหรอเฮ้ยไม่ได้นะ
เออ อืม
อื้อ
ต้อง